ราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้องป่ายสุขุสุคนมาพบพ้อกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel วันนี้สาวเอื้องสิพามากิน <laughs> แกงอ่อมเนื้อค่ะพี่น้องจ้าอ่อมเนื้อกับอ่อมหมูค่ะ ผสมผสานกันนะคะพี่น้องจ้า ก่อนอื่นสาวเอื้องกราบขอบพระคุณทางบริษัท YouTube ที่นำเสนอคลิปดีๆของสาวเอื้องนะคะแล้วก็ พ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่มาติดตามสาวเอื้องให้กำลังใจสาวเอื้องตลอดเวลานะคะ ตลอดทุกคลิปตลอด การติดตามนะคะบ่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะพี่น้องจ๋าสาวเอื้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ <laughs> สาวเอื้องจะไปหาทุกคนนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ไอ เสียงคือเปลี่ยนแล้วบัดนี้พี่น้องจ๋า มาจ้าพี่น้องจ๋า ฝาก ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวเอื้องนำแน่นะคะ Subscribe for me, follow for me, thank you so much. I come back with you. <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยใส่เขา สาวเอื้องว่าจะบอกว่า ยังเกาะเอิญ ใส่ข้าวคั่ว เขาเอื้อง <laughs> เขาสาวเอื้องใส่ สาวเอื้องอันคั่วข้าวคั่วเองเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามัน มันจะหอมค่ะแล้วมัน สาวเอื้อง ใส่เข้าไปแล้วมัน อ่อมเข้าไปแล้วมันจืดค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็ ข้นๆค่ะร้อนร้อน อุ้ย โอ้ย นี่จ้ะพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะคะมากินข้าวกับสาวเอื้องจ้า อ่อมเนื้อ อุ้ยหีแม่มึง <laughs> ขอโทษนะคะ เว้า เว้าบ่สุภาพค่ะ มันร้อนค่ะ อ่อมร้อนๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าอุ้ย อ่อมเนื้อใส่หมูเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยด้วยค่ะแต่ว่าบ่สุภาพค่ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวกับสาวเอื้องเด้อค่ะ <laughs> บ่เว้าหลายพี่น้องจ๋ามา สดฮ้อนๆกับสาวเอื้องเลยค่ะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาให้กำลังใจสาวเอื้องเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามื้ออื่นมื้อฮื้อสาวเอื้องก็สิฉลองห้าร้อยซับ ข้าวเหนียวคือแข็งแหละบัดนี้ <laughs> อุ่นพี่น้อง สาวเอื้องว่าจะบอกว่า มื้ออื่นมื้อฮื้อสาวเอื้องสิฉลองห้าร้อยซับค่ะพี่น้องจ้ามาให้กำลังใจสาวเอื้องเลยเด้อค่ะ ฝากติดตามสาวเอื้องนะจ้า สาวเอื้องสิกินแซลมอนสดๆกับวาซาบิครึ่งตัวกับแรดิชเนาะค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะฉลองห้าร้อยซับค่ะ ครึ่งทางค่ะ <laughs> ครึ่งทาง ครึ่งทางเหงื่อแตก อดตะลับ <laughs> อดตะลับขับตะนอน <laughs> ยากลูกสาวอีกจ้าพี่น้องจ้าโอ้ มาให้กำลังใจสาวเอื้องในเด้อจ้า เพราะว่าคนที่มาติดตามสาวรับชมคลิปสาวเอื้องใหม่แล้วก็ฝากกดติดตามสาวเอื้องนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเอื้อง <laughs> ทั้งหมูทั้งเนื้อพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายจ้า มาให้กำลังใจสาวเอื้องนั่นเด้อจ้า <laughs> ยังเว้าอีก <laughs> สดร้อนๆพี่น้องอืมแรดิชสีขาวสาวเอื้องก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ อ่อมเนื้ออ่อมหมูใส่กันเลย รวมมิตร <laughs> อืมมากินข้าวตอนเดึกกับสาวเอื้องเด้อจ้า <laughs> ผู้ใดมากินข้าว <laughs> คนละคำเมิดมือวันนี้ <laughs> อืมสดแบบพี่น้องเอ้าข้อยคือว่าข้อยอุ่นร้อนอยู่ข้าว <laughs> ขำอีกแล้วอืม อืม หอม อืม เข้ามา <laughs> นี่ค่ะ สาวเอื้องว่าจะบอกว่าสาวเอื้องคั้นส้มผักสาวเอื้องใส่ต้นหอม แบบนี้ค่ะ แซ่บ แซ่บคือกันนะคะ อืม อืม หอมมือพี่น้อง เอ็นมัน มึงเนี่ยกวนขึ้นเลย อืม อืม ขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจสาวเอื้องด้วยจ้า พี่น้องจ้า อืม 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 ร้อนร้อน ไอห่อนยังขึ้นอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ อืม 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 ขันจมพักแซ่บ อืม กิมจิ อืม กินแลดิดกับอันอ่อม อืม บอกว่าได้พี่น้อง เต็มปาก นี่ค่ะ ใส่เนื้อ แล้วก็ใส่หมูสามชั้น <laughs> พี่น้องจ๋าเห็นบ่คะ อืม อืม มาเด้อจ้ามา กินข้าวกับสาวเอื้องนะคะ <laughs> เขามาเบิ่งสาวเอื้องแล้วก็กดไลค์ให้สาวเอื้องนำเด้อค่ะ กดติดตาม อืม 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 ขอโทษค่ะ อืม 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 ลูกสาวนอนจั่งเฮ็ดคลิปได้จ้ะพี่น้องจ๋า แต่บ่ว่างสาวเอื้องก็บ่มีเวลาทำคลิปเด้อค่ะ ป๊าด ถ้าไปติดตามสาวเอื้อง ตั้งแต่คลิปสองคลิปสามเนาะค่ะ <laughs> ข้าวเหนียวติดมือมันจะเป็น <laughs> คลิปประจำสาวเอื้องเลยค่ะ <laughs> อืม อืม ข้าวเหนียว เหนียวอีหลี อืม ยังร้อนอยู่พี่น้อง แต่ข้าวเหนียวบ่ร้อน <laughs> อืม อืม คลิปนี้บ่เว้าเด้อพี่น้อง กินอย่างเดียว <coughs> หรือเว้าอยู่ <laughs> เว้าหลาย อืม สาวเอื้องลืมเอิ้น อืม โอ้ย เดี๋ยวถ้าเหลือสาวเอื้องก็สิเอาไปฉลองห้าร้อยซับ มื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อบ่ อืม อืม อิ่มแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ พี่น้องจ๋า เริ่มกินข้าวเหนียวพี่น้องติดมือ อืม ไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้สาวเอื้องก็ขอบ กราบขอบพระคุณทางพี่น้องทางไทยแล้วก็สปปลาวทั้งยุโรป บ่ว่าสิอยู่ประเทศใดๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า สาวเอื้องกราบขอบพระคุณมากๆที่เมตตาสาวเอื้อง มาให้กำลังใจสาวเอื้องตลอดแล้วก็กดไลค์ให้สาวเอื้อง ให้สาวเอื้องไปถึงฝั่งฝังแน่เด้อ <laughs> เอ้ยบ่ฝั่งฝัง ฝั่งฝันค่ะ <laughs> ฝั่งฝัง ฝั่งฝันค่ะ มื้ออื่นมื้อค่ะร้อยซับเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเหลืออีกบ่กี่คนค่ะ มาติดตามสาวเอื้องให้แหน่เด้อค่ะแล้วก็ พอถึงพันซับสาวเอื้องก็สิกินแซลมอนเป็นโตคือ คือกันค่ะ <laughs> ฝาก ฝากสาวเอื้องไว้ในช่องน้อยๆ ช่องหัวใจน้อยๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ บ๊ายบายค่ะ Thank you so much. Look my video, subscribe for me, follow for me. <laughs> Iจะ come back with you uh, soon. uh, <laughs> บายบายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย